ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้สิ่งนั้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราบอกว่าเราต้องการความร่ำรวยหรือต้องการเงิน เราไม่เข้าใจเงิน เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะรวย ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องเงิน เงินก็จะเป็นตัวที่มาเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ EP 1ผมอยากนำเสนอคำว่าเงินเนี่ยหมายถึงอะไร เงินจริงๆ หมายถึงแค่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเท่านั้น เราทำงานเพื่อได้เงินมา แล้วเราก็เอาเงินนั้นไปแลกกับอาหารแลกกับที่อยู่อาศัยแลกกับยารักษาโรคแลกกับเครื่องนุ่งห่มดังนั้นเงินเป็นตัวกลาง อดีตนั้นเงินอาจจะไม่ได้มีเป็นแบงก์หรือเป็นเหรียญหรือว่าเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้โอนกันนะครับมันอาจจะเป็นเปลือกหอยเป็นหินเป็นใบไม้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราสังคมที่เราอยู่ยอมรับมันนั่นคือเขาเรียกว่าเงิน ก่อนหน้าที่จะมีเงินเนี่ยเขาก็ใช้สินค้าในการแลกเปลี่ยนเขาอาจจะเอาข้าวไปแลกกับไก่นะครับเอาเนื้อไปแลกกับอาวุธประมาณนี้นะครับดังนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเลยมีการสมมุติแล้วก็สมมุติสิ่งเป็นตัวกลางขึ้นมาเขาเรียกว่าเงิน เราต้องเข้าใจก่อนครับว่านี่คือความหมายของคำว่าเงิน ดังนั้นสิ่งที่เราไปแลกมันก็คือคุณค่าของสิ่งที่เราได้รับจากสินค้านั้นๆ เช่นเราเอารถไปซ่อม เราเอาเงินให้เขาไปนะครับความหมายคือว่าคุณค่าก็คือการบริการที่เขาทำให้รถเราสามารถวิ่งได้ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเงินเป็นแค่ตัวกลาง เงินเป็นตัวที่สะท้อนคุณค่าของสิ่งนั้นๆ ดังนั้นถ้าเรายังหาเงินไม่ได้ แปลว่าคุณค่าในตัวเราอาจจะยังมีไม่เพียงพอในการที่เราจะส่งมอบคุณค่าให้กับบุคคลอื่น ให้กับสังคม ให้กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าเราอยากได้เงินเราต้องสามารถที่จะส่งคุณค่าบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคมรอบตัวเราให้ได้ ดังนั้นเราจึงจะได้เงินกลับมานะครับ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่มีวันที่จะมีเงินพอเพียงในสิ่งที่ต้องการนะครับ เขาบอกว่าเพราะว่าพวกเขาไล่ล่าเงินแทนที่จะสร้างคุณค่า ถ้าเรามองเงินเป็นเป้าหมาย เราจะรู้สึกว่าขาดตลอดเวลา เราอยากจะได้อยากจะได้เงินอยากจะได้เงิน แต่ถ้าเรามองว่าเงินเนี่ยก็คือผลลัพธ์ของคุณค่าบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะเริ่มโฟกัสที่การเติบโตคำว่าโฟกัสที่การเจริญเติบโตหมายความว่าเราจะเพิ่มคุณค่าบางสิ่งบางอย่างให้กับตลาด รายได้เราก็จะโตขึ้นต่อเนื่อง แล้วเราก็จะมีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับในขณะที่บางคนทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินอย่างเดียวนะครับแต่ไม่เคยพัฒนาทักษะใหม่ๆเลยเนี่ยรายได้เขาก็จะอยู่กับที่ แปลว่าเขาไม่ได้ส่งมอบคุณค่าบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคมไปนะครับดังนั้นพวกเราต้องสนใจว่าถ้าอยากจะให้มีเงินที่เป็นกระแสไหลเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเราจะต้องส่งมอบคุณค่าบางสิ่งบางอย่างของเราให้กับสังคม ให้กับผู้คนที่เขามีความต้องการนะครับจริงๆเราไม่ได้ต้องการเงินเพิ่มนะครับแต่เราต้องการคุณค่าที่เพิ่มขึ้นในตัวเราเพื่อที่จะส่งมอบให้คนอื่นแล้วคนจะส่งมอบเงินให้กับเรามากขึ้นครับ เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย ผมลองถามบางคนว่าสมมติผมให้คุณเงินไป 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทคุณทราบไหมว่าเงินหนักประมาณ 1 กิโลถ้าเอาแบงค์พันนะครับแล้วผมบอกว่าคุณถือเงินนี้ไว้นะแต่ห้ามใช้ให้คุณแบกไปไหนมาไหนแต่ห้ามใช้นะครับซึ่งถามว่าเอาไหมเขาก็บอกไม่เอานะฮะเพราะว่าคำว่าห้ามใช้มันก็ใช้ไม่ได้นึกออกไหมฮะมันก็ไม่ได้เกิดคุณค่าอะไรดังนั้นเงินจริงๆไม่ใช่จุดมุ่งหมายไม่มีใครต้องการเงินเพราะมันเป็นเพียงแค่กระดาษแต่สิ่งที่เขาต้องการนั้นคือสิ่งที่เงินนั้นเอาไปแลกเปลี่ยนหรือให้ได้นะครับก็คือเรื่องของอิสรภาพเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของเวลาในชีวิตที่พวกเราอยากจะใช้อยากจะทำในสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขนะครับดังนั้นคุณอยากจะมีเงินแต่ให้เงินไปจริงๆห้ามใช้มันก็ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆจึงไม่ใช่เงินเพราะว่าเงินเป็นเพียงแค่เครื่องมือเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่เราจะได้สิ่งที่ต้องการในชีวิตเราใช้เงินเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับดังนั้นต้องเข้าใจความหมายจริงๆว่ามันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายนะครับอย่าเอาชีวิตไปแลกกับเงินจงใช้เงินแลกชีวิตที่เราต้องการครับ ความสัมพันธ์ของเรากับเงินเนี่ยก็เท่ากับผลลัพธ์ที่เรามีเงินอยู่ในตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบางครั้งเราจะมองว่าเงินเนี่ยก็เป็นแค่เศษกระดาษหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างแต่จริงๆเขามีชีวิตเขามีความรู้สึกจิตวิญญาณมีคนบอกว่าอย่างนั้นนะฮะมีตัวอย่างอยู่คนหนึ่งเขาผมอ่านเจอแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะครับเขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินดีมากร่ำรวยจากมรดกแล้วก็ทำธุรกิจที่เจริญเติบโตเขารู้สึกว่าเงินเนี่ยไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายสำหรับตัวเขามาวันหนึ่งเขาเดินไปเขาไปเจอเด็กคนหนึ่งขายลอตเตอรี่นะฮะด้วยความที่รู้สึกสงสารเด็กเขาก็เลยลองซื้อไปด้วยความที่อยากจะช่วยหรือตัดรำคาญอะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าเขาถูกรางวัลใหญ่แล้วเขาได้เงินเยอะมากนะฮะแล้วเขาก็รู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นเพราะตอนนี้เขาก็มีเพียงพอแล้วนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาหาเราว่าเงินเนี่ยแล้วเขาก็เดินไปที่ฝูงชนเยอะๆนะฮะแล้วเขาก็เอาเงินนั้นไปโปรยโปรยโปรยเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินตรงที่มันได้มาแบบง่ายๆนะครับหลังจากที่เขาโปรยเสร็จแล้วเขาก็หันมามองมีคนแย่งกันเก็บนะฮะแล้วสักพักหนึ่งหลังจากที่เขาทำลักษณะนั้นไปปรากฏว่าธุรกิจเขาเริ่มติดขัดธุรกิจเขาเริ่มเดินไม่ราบรื่นแล้วเริ่มมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเกิดขึ้นธุรกิจเขาก็เริ่มถดถอยและเงินเขาก็เริ่มหมดเมื่อเงินหมดเขาก็กลายเป็นผู้ยากไร้นะครับแล้วเขาก็เสียชีวิตอย่างอนาถานะครับนี่คือการที่อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของเงินมองไม่เห็นความมีจิตวิญญาณของเงินนะครับผมพูดพวกเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะครับผมเคยทดสอบมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะว่าบางทีเราได้มาง่ายเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าของมันมันจะดึงเงินที่เรารู้สึกว่าเราได้คุณค่าของมันออกไปด้วยนะครับดังนั้นเราต้องระมัดระวังแล้วก็ให้เกียรติให้ความเคารพกับเงินเงินเหมือนแฟนเราฮะถ้าเราไม่ให้เกียรติไม่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาเนี่ยนะครับไม่รักเขาเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่กับเรานะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นเรากับเงินเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเงินเงินก็ไม่อยู่กับเราเงินไม่ได้หายากนะครับมันแค่ไม่ชอบอยู่กับคนที่ไม่เข้าใจมันแค่นั้นนะครับ เรามองเรารู้สึกอย่างไรต่อเงิน เงินก็จะมองและรู้สึกแบบนั้นต่อเรา ดังนั้นการที่เรากลัวเงินหรือโทษเงิน หรือว่าดูถูกคนรวย ดูถูกคนที่เขามีเงิน เท่ากับเรากำลังดูถูกเงิน เมื่อเรากำลังดูถูกเงิน เราก็กำลังผลักเงินของออกไป เงินก็จะไม่เข้ามาหาเรานะครับกลับกันนะถ้าเราให้คุณค่าของเงิน ให้ความสำคัญกับเงินนะครับแล้วเราก็ศึกษาเพื่อทำความเข้าใจเรื่องเงิน เราก็จะเริ่มดึงดูดเงินเข้ามา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราว่าถ้าเรารู้สึกผิดเวลาที่จะใช้เงินไม่กล้าลงทุนเราจะพลาดโอกาส แต่ถ้าเราวางแผนทางด้านการเงิน เราก็จะกลับมีอิสรภาพทางด้านการเงินนะครับใส่ใจเงินมากขึ้น ดังนั้นเรามาระวังในสิ่งที่เราสร้างความสัมพันธ์กับเงิน ในสิ่งที่เรารู้สึกกับเงิน แล้วเมื่อไหร่ที่เราปรับจูนความรู้สึกที่ถูกต้อง เราจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเข้ามาหาตัวเราครับ เงินกับความสุขเกี่ยวกันหรือไม่ หลายคนบอกว่าผมเลือกความสุขผมไม่เลือกเงิน บางคนบอกว่าถ้าคุณมุมานะหาแต่เงินคุณจะไม่มีความสุข จริงๆอาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าเจตนาที่แปลผิดนะครับเขาบอกว่าเงินน่ะไม่ใช่ความสุขหรอก แต่ว่ามันช่วยซื้อปัจจัยที่ก่อให้เกิดความสุขได้ เงินซื้อความรักไม่ได้นะฮะแต่ซื้อเวลาให้คุณได้มีเวลาไปอยู่กับคนที่คุณรักได้ เงินซื้อสุขภาพไม่ได้ แต่ซื้อโภชนาการอาหารดีๆ อาหารคลีนอาหารที่มันเป็นธรรมชาติอาหารที่ออร์แกนิกอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ ซื้อคอร์สเพื่อออกกำลังกายในฟิตเนสจ้างเทรนเนอร์ที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะดูแลร่างกายให้กับเรา แล้วก็จ้างนักโภชนาการในการที่จะสามารถสรรหาอาหารที่มันมีคุณค่าครบถ้วนตามความต้องการของร่างกายให้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกมีสุขภาพดีได้ดังนั้นเงินอาจจะไม่ได้ทำให้สุขภาพเราดี แต่เงินช่วยเปลี่ยนเป็นปัจจัยต่างๆให้สุขภาพเราดีนะครับคนที่ไม่มีเงินอาจจะรู้สึกเครียดแล้วก็แย่นะครับเพราะว่าเจอปัญหารุมเร้าสิ่งต่างๆดังนั้นคนมีเงินมากพอก็มักจะใช้เงินซื้อประสบการณ์ที่มีความหมายในการออกไปเที่ยวออกไปดูออกไปทำสิ่งต่างๆนะครับดังนั้นเงินก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ถ้าคุณเข้าใจมันมันก็ช่วยให้คุณมีทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเงินกับความสุขสัมพันธ์กันหรือไม่พวกเราตอบกันได้เองครับ เข้าใจเงินชีวิตเปลี่ยนเราคุยกันว่าเงินมีกี่ประเภทวันนี้ผมจะพูดถึงประเภทของเงินเงินมีอยู่ทั้งหมด4ประเภทนะครับตำราแต่ละที่ไม่เหมือนกันผมเอา4ประเภทนี้แล้วกัน1ก็คือ active income เงินที่ได้จากการลงแรงทำงานจึงจะได้เงินมานะครับ2 passive income เงินที่เราลงแรงแค่ครั้งแรกหรือหาเงินมาแล้วแล้วมันสามารถสร้างรายได้ซ้ำให้กับเราเช่นเราทำอพาร์ตเมนต์หรือเราลงทุนหุ้นและมีเงินปันผลนะครับประเภทที่3เป็นเรื่องของการที่เรามี portfolio income หรือว่ารายได้ที่เป็นเงินมาจากการทำธุรกิจในพอร์ตของเรานะครับอย่างผมเองผมมีพอร์ตทั้งเรื่องของอพาร์ตเมนต์ให้เช่ามีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการปล่อยเช่าหรืออาจจะเป็นเรื่องของหุ้นเรื่องของอะไรที่หลายๆคนมีอันนี้ก็เรียกว่า portfolio นะสุดท้ายนะครับน่าสนใจมากเขาใช้คำว่า windfall income นะฮะที่แปลว่า ลมตกนี่แหละนะครับจริงๆเขาบอกว่ามันแปลว่าเงินหล่นทับนะฮะเช่นหวยมรดกโบนัสหรือว่าลาภลอยที่พวกเราได้มานะครับนี่คือ4อย่างที่เป็นรายได้ของมนุษย์ที่เป็นที่มาของเงินคนส่วนมากก็จะคุ้นเคยแบบที่1กับแบบที่4ก็คือการลงแรงแล้วจึงได้เงินแล้วก็แบบที่4ก็คืออาจจะซื้อหวยแล้วก็รอถูกรางวัลที่1ถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าแบบที่2กับแบบที่3นี่คือแบบวิธีที่คนรวยเขาทำกันก็คือรายได้แบบ passive income กับรายได้ที่เป็น portfolio นะฮะดังนั้นลองดูนะกันแยกให้ออกนะครับว่าเรากำลังทำอะไรแล้วเรากำลังมีรายได้ที่เป็นเงินมาในลักษณะไหนใน4แบบนี้นะครับถ้าเราแยกประเภทเงินให้ออกแล้วชีวิตเราก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ เข้าใจเงินชีวิตเปลี่ยนมันมีเงินดีแล้วก็เงินที่เป็นอันตรายก็ไม่ใช่เงินก้อนที่เราจะควรรับมันก็อาจจะกลับมาทำลายชีวิตของเรานะครับลองดูความหมายของคำว่าเงินดีกับเงินอันตรายนะครับเงินดีก็คือเงินที่มาจากความรู้ความสามารถนะครับในสิ่งที่เราส่งมอบคุณค่าตัวเราให้กับผู้คนให้กับสังคมสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเงินที่เราใช้อย่างภาคภูมิใจในขณะที่เงินอันตรายเนี่ยก็มาจากทางลัดนะครับการพนันการทุจริตคอร์รัปชันสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหลายแหละอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเงินอันตรายดังนั้นเงินที่เราได้มาแบบเร็วเกินจริงมันมักจะทำลายระบบคิดของเราแล้วก็พาเรากลับไปจนหนักกว่าเดิมอีกนะครับผมได้รับเคสล่าสุดแรงมากเลยนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารจนกระทั่งถึงลาออกเขาบอกว่ามันมีช่องทางในการที่จะนำเงินไปปล่อยเพื่อที่จะทำรายได้นะร้อยละ15ร้อยละ20ต่อเดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเขาก็ไปหมุนเวียนปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งคนที่เอาไปปล่อยแล้วก็ให้รายได้ของเขามาตลอดเวลาเนี่ยนะครับยิงตัวตายพอยิงตัวตายปุ๊บเขาก็เลยไม่รู้จะไปเอาเงินตรงไหนปรากฏว่าเงินที่เขาเอาไปลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนอย่างรวดเร็วและมากๆนะฮะจากตลาดมืดจากการปล่อยเนี่ยเป็นเงินที่หยิบยืมมาจากญาติจากเพื่อนจากอะไรจนกระทั่งเขาเองนั้นต้องเอารถไปเข้าเอาอะไรเข้าไปรูดบัตรรูดอะไรเอามาใช้หนี้โดนทวงเงินจนกระทั่งต้องลาออกจากงานนะครับอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเงินบางทีมันได้มาเร็วจริงแต่ว่ามันเป็นเงินที่อันตรายมันก็ไม่ควรที่เราจะไปยุ่งกับมันนะครับดังนั้นเงินที่ได้มาง่ายเกินไปมันก็มักพาไปสู่จุดจบที่เร็วเกินไปได้เช่นเดียวกันเงินก็จะต้องระมัดระวังเพราะมันมีทั้งเงินดีและเงินอันตรายครับ คนรวยมองเงินเป็นเมล็ดพันธุ์แต่คนทั่วไปมองเงินเป็นผลไม้อันนี้ลึกซึ้งมากเลยนะครับคนทั่วไปได้เงินมาเอามาใช้แต่คนรวยได้เงินมาแล้วเอาเงินไปปลูกปลูกยังไงเวลาที่เราได้เงินมาเนี่ยคนทั่วไปก็จะใช้เอาไปซื้อของเอาไปตอบสนองความต้องการอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากกินหมูกระทะอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ๆเพราะเราซื้อเลยนะครับคุณลองดูนะฮะคนรวยคนที่เขาจะรวยเนี่ยนะครับเขาอาจจะเริ่มต้นด้วยรายได้ที่ไม่ได้ต่างจากเราแต่เมื่อเขาได้เงินมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องคิดค้นในการที่จะเอาเงินเนี่ยไปสร้างเงินต่อได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับนะลองดูนะครับดังนั้นพวกเราต้องใส่ใจจุดนี้ให้ดีว่าเราทำอย่างไรเราถึงจะได้เป็นคนรวยที่มั่งคั่งยั่งยืนด้วยการใช้เงินแทนทำงานดังนั้นการที่เราได้เงินมาเนี่ยเขาบอกว่าอย่ากินผลไม้ก่อนปลูกสวนจงใช้เงินปลูกต้นเงินให้คุณก่อนแล้วค่อยรอกินผลไม้ในทีหลังนะครับ คนธรรมดากับคนมั่งคั่งเขาคิดเรื่องเงินเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร จริงๆ mindset หรือว่าความคิดความต่างในเรื่องเงินของคนธรรมดากับคนมั่งคั่งหรือคนร่ำรวยต่างกันแบบคนธรรมดาคิดว่าต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะได้เงิน ในขณะที่คนรวยเนี่ยก็จะคิดว่าต้องใช้สมองให้เงินทำงานให้กับเราฟังดีๆนะฮะใช้สมองให้เงินทำงานให้กับเราดังนั้นเขาได้เงินมาเขาต้องคิดแหละว่าจะต้องไปทำอะไรนะครับคนทั่วไปก็จะถามว่าจะหาเงินได้ยังไงแต่ในขณะที่คนรวยไม่ได้บอกว่าจะหาเงินยังไงเขาบอกว่าจะใช้เงินสร้างเงินได้อย่างไรอันนี้น่าคิดมากเอาไปต่อยอดลองดูนะครับดังนั้นเขาเรียกว่าพนักงานเงินเดือนที่กลัวออกจากงานเพราะว่ากลัวสูญเสียรายได้กับนักลงทุนกล้าสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเองผลลัพธ์ย่อมแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับความต่างไม่ใช่จำนวนเงินนะครับแต่อยู่ที่ระดับของความเข้าใจในตัวเงินครับ หาเงินว่ายากแต่การที่เราจะรักษาเงินและให้เงินเติบโตต่อไปยากยิ่งกว่านั้นหาเงินได้เร็วไม่ได้แปลว่าเรารวยแล้วนะครับลองฟังดูดีๆนะครับการที่เราหาเงินได้เร็วไม่ได้แปลว่าเรารวยได้จริงเพราะว่าการหาเงินนั้นคือเกมระยะสั้นแต่การรักษาแล้วก็การทบต้นทบดอกก็คือให้เงินมันงอกเงยขึ้นมานี่คือเกมของคนรวยเงินก้อนแรกก็คือความสามารถแต่เงินก้อนต่อไปก็คือวินัยแล้วก็ mindset ชุดความคิดที่เราจะทำให้มันเติบโตงอกเงยแล้วก็เกิดไหลออกมาเป็นกระแสเงินนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งอย่างเช่นอาจจะมียูทูบเบอร์ที่เขาหาเงินได้หลักล้านต่อเดือนแต่แล้วเขาใช้หมดเลยนะครับซึ่งถามว่าเขารวยไหมไม่รวยเขาก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่นึกออกไหมครับคนที่สร้างบ้านขายสร้างเสร็จแล้วก็ใช้เงินในกำไรนั้นออกไปหมดเลยนะครับอยากได้ใหม่ก็ไปหาสร้างใหม่รวยไหมก็ยังไม่รวยนะครับแต่ว่าในขณะที่กลุ่มที่เขาทำแล้วเขาเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ 30% 50% แล้วหาทางที่จะก่อให้เกิดรายได้จากเงินที่เขาเก็บเอาไว้ให้เป็นทรัพย์สินที่เกิดกระแสเงินนี่คือสิ่งที่จะทำให้ร่ำรวยอย่างแท้จริงดังนั้นการหาเงินได้เนี่ยได้แค่คนธรรมดาแต่คนรวยคือคนที่เปลี่ยนเงินเป็นอิสรภาพเปลี่ยนเงินเป็นรายได้ที่มันหลั่งไหลออกมาได้อย่างต่อเนื่องเท่านั้นนะครับ เงินไม่เคยหายไปจากโลกนี้แค่เปลี่ยนกระเป๋าโลกนี้ไม่มีคำว่าเงินหายมีแต่ว่าเงินมันจะไหลไปหาคนที่เข้าใจเกมเข้าใจกติกาเข้าใจเรื่องเงินดังนั้นทุกวันมีคนที่จนลงแล้วในขณะเดียวกันก็มีคนที่รวยขึ้นในวิกฤตของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแต่กลายเป็นโอกาสของคนกลุ่มหนึ่งนะดังนั้นเงินมันไม่เคยหายไปไหนหรอกมันแค่ย้ายจากคนที่ใช้ไม่เป็นไปอยู่กับคนที่บริหารเป็นคนที่มองหาโอกาสเป็นนะครับอย่างเช่นคนซื้อโทรศัพท์มือถือทุกปีอาจจะไม่มีเงินเก็บในขณะที่เจ้าของบริษัทมือถือก็รวยขึ้นทุกๆไตรมาสนะครับนี่คือเรื่องของการย้ายถิ่นของเงินนะครับถ้าเรายังไม่มีเงินแปลว่าเงินยังไม่เชื่อมั่นในตัวเราดังนั้นจงสร้างเหตุผลให้เงินเลือกมาอยู่กับเราเงินอยู่ครบในโลกนี้มันแค่ไม่อยู่ในกระเป๋าของคนที่ไม่เข้าใจกติกาเท่านั้น เข้าใจเงินชีวิตเปลี่ยน 3 วิธีหาเงิน ซึ่งแต่ละวิธีการนั้นก็มีคุณสมบัติพิเศษเหมือนกัน คนที่หาเงินได้เร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุดแต่คือคนที่ใช้กลยุทธ์เป็น มีวิธีแบบไหนหาเงิน 1 คือใช้แรง ใช้แรงทำงานแลกเงินนะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ก็อาจจะไม่ได้รวยอะไรมากมายนะอย่างเช่น แม่ค้าใช้เวลาขายของทีละชิ้นทีละชิ้นนะขณะเดียวกันใช้สมองนะฮะอันนี้เป็นการใช้ไอเดียใช้แนวทางใช้วิธีแก้ปัญหาให้กับคนจำนวนมาก เป็นการแก้ปัญหาให้ผู้คน อันนี้เริ่มรวยได้นะอย่างเช่น คนที่คิดระบบแฟรนไชส์นะครับในการทำอาหารในการทำระบบต่างๆ ในการทำธุรกิจพวกนี้มีโอกาสรวยนะแล้วก็วิธีที่ 3 คือใช้เงินใช้เงินทำเงินนะฮะใช้เงินหาเงินนะครับเอาเงินไปสร้างรายได้ใหม่นะครับเอาไปลงทุนในระบบหรือเอาไปปล่อยกู้หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วกินดอกกินผล พวกนี้มันถือว่าเป็นการรวยแบบยั่งยืนรวยแบบแน่นอน ดังนั้นถ้าเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งแรงหาเงิน แล้วสักพักหนึ่งต้องพัฒนาเป็นใช้สมอง แล้วสักพักหนึ่งเราต้องใช้เงินหาเงินนะครับเราใช้แรงมาแล้วนะครับใช้สมองบ้างมาหรือยังนะครับแล้วคุณใช้เงินสร้างอะไรให้กับชีวิตคุณแล้วหรือยังชีวิตเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณหยุดทำงานแล้วเริ่มสร้างระบบที่ทำเงินให้กับคุณ ถ้าอยากรวยให้ใช้เงินต่อเงิน นี่คือพื้นฐานการลงทุนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เงินทุกบาทที่เรามีนี่คือทหารก็ต้องทำยังไง ส่งมันออกไปรบซะ คนทั่วไปทำงานได้เงินแล้วก็ใช้เงิน แต่ว่าคนรวยได้เงินแล้วส่งเงินไปทำงานต่อ โดยไม่ต้องลงแรงเพิ่ม อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะฮะอย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่าคนหนึ่งมีเงิน 100,000 บาท แล้วเอาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมในขณะอีกคนหนึ่งได้เงิน 100,000 บาท ก็ใช้ไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ปล่อยเช่านะครับอีก 2 ปีต่อมาคนที่ซื้อกระเป๋าก็จะได้กระเป๋าอยู่แต่ว่าคนนี้เขาจะเริ่มเก็บเงินแล้วเอาเงินนั้นไปซื้อกระเป๋า ในขณะที่อสังหาริมทรัพย์เขาก็ยังอยู่ นี่คือการที่เราได้ใช้เงินต่อเงินหรือใช้เงินทำเงินนะครับดังนั้นคุณทำงานหาเงินทั้งชีวิตเพื่อซื้อของหรือเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้เงินทำงานให้คุณซ้ำๆจนวันหนึ่งคุณไม่ต้องทำงานอีกเลยขอให้คุณโชคดีแล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใช้เงินให้เป็นนะครับ อย่าแค่ทำงานเพื่อเงิน ให้เงินทำงานให้กับเรา คนธรรมดาทำงานหนักไปทั้งชีวิต แต่คนเข้าใจเงิน หยุดทำงานแต่เงินมันยังไหลมา เป้าหมายไม่ใช่ทำงานยาวถึง 40 ปีนะครับ แต่ก็คือทำงานสั้นแล้วก็ให้เงินทำงานให้ยาวๆ เรามีเวลาจำกัดแต่เงินนั้นมันไม่มีวันหลับ มันจะทำงานให้เราได้ตลอดนะครับ ถ้าเราหยุดทำงานวันนี้รายได้เราหยุดไหม ลองถามตัวเองนะครับ ถ้าเราหยุดรายได้เราหยุดด้วยเรายังไม่มีอิสระ แต่ขณะนั้นถ้าเราหยุดแต่ว่ารายได้เราไม่หยุดเราเริ่มเข้าใจพลังของการใช้เงินทำงานแล้วนะครับเลิกคิดแบบลูกจ้าง แต่ให้เราเริ่มคิดแบบเจ้าของเงินนะครับมีอยู่2ทางเท่านั้น คุณทำงานให้เงิน หรือเงินทำงานให้คุณทางไหนรวยกว่าไปคิดกันต่อนะครับเข้าใจเงินชีวิตเปลี่ยนครับ เข้าใจเงินชีวิตเปลี่ยน มันมีคำคำหนึ่งที่สำคัญมากในการสร้างเงินนะครับคำนั้นคือคำว่า leverage คนที่ฉลาดด้านการเงินเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างเองนะครับแต่เป็นคนที่ใช้ทรัพยากรของโลกนี้ที่มีให้คุ้มค่าที่สุดนะดังนั้นคำว่า leverage ก็คือคำว่าแรงทวี หรือคันโยก หรือคานผ่อนแรงนั่นเองนะครับเพื่อที่จะขยายผลลัพธ์หมายความว่าเราลงทุนน้อยๆแต่ให้ผลลัพธ์เยอะๆนะเราทำอะไรได้บ้าง 1. ใช้เงินคนอื่นเพื่อสร้างทรัพย์สินใครที่สนใจไปเรียนชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับ 2. ใช้เวลาคนอื่นขยายธุรกิจ แล้วก็ 3. ใช้ไอเดียคนอื่นสร้างนวัตกรรม นี่คือคำว่า leverage นะครับตัวอย่างเช่นเจ้าของโครงการหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินตัวเองมากมายนักนะจะใช้เงินธนาคารใช้แรงผู้รับเหมาใช้ทีมงานนะครับแล้วก็เอากำไรนั้นมาต่อยอดนะครับแล้วก็ขยายธุรกิจขึ้นไปเรื่อยๆผมเห็นคนทำธุรกิจอสังหานี่เติบโตเป็นระดับร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยในเวลาไม่นานนะครับพวกนี้คือคนที่ใช้ leverage ได้เก่งมากได้ทั้งเงินคนอื่นเวลาคนอื่นแล้วก็ไอเดียหรือแนวคิดคนอื่นนะครับดังนั้นเราเลิกทำงานคนเดียวแบบนักสู้แล้วนะครับจงคิดแบบผู้นำแล้วใช้โลกนี้เป็นทุนของเราให้ได้ใครที่ใช้ leverage เป็นเนี่ยคนนั้นก็หยุดหาเงินแต่เงินไม่เคยหยุดวิ่งหาเขาเลยนะครับเข้าใจเงินชีวิตเปลี่ยนครับ เงินไม่ใช่เป้าหมายนะแต่มันทำให้เรานั้นไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นหมายความว่าไงนะเงินไม่ใช่ที่สุดของชีวิตนะครับแต่มันก็คือเครื่องเร่งที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ไวกว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องการพลังงานเงินก็คือพลังงานชนิดหนึ่งมันช่วยให้เราซื้อเวลาซื้อความรู้ซื้อทรัพยากรซื้อเครือข่ายแล้วก็โครงสร้างแล้วก็โอกาสใหม่ๆได้นะคนคนหนึ่งที่ฝันว่าจะเปลี่ยนสังคมแต่ไม่มีเงินพิมพ์หนังสือนะครับไม่มีงบทำสื่ออีกคนมีเงินทุนสร้างโรงเรียนเปิดมูลนิธิเปิดคอร์สเปิดอบรมนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจเกมดังนั้นถ้าเรามีความฝันใหญ่แต่ไม่มีเงินมันอาจจะอยู่ได้แค่ในหัวเราตลอดไปเงินอาจจะไม่ใช่จุดหมายนะฮะแต่มันคือน้ำมันที่ทำให้ชีวิตเราวิ่งไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับ ความมั่งคั่งมันไม่ใช่ตัวเลขของเงินแต่มันคือระบบหรือโครงสร้างของชีวิตหมายความว่าถ้าเรารวยจริงนี่เราจะต้องมีระบบทำเงินซึ่งเราจะไม่กังวลเรื่องเงินอีกต่อไปคนที่มั่งคั่งจริงไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะชั่วคราวแต่เป็นคนที่มีทรัพย์สินที่สร้างรายได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกมีระบบเก็บมีระบบใช้มีระบบงอกเงยแล้วก็มีความสงบทางใจนี่คือคนที่มั่งคั่งที่แท้จริงนะครับอย่างเช่นดาราบางคนที่มีรายได้มากมายเยอะแยะแต่เขาก็ใช้จนหมดพอวันหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะหาเงินได้อีกเขาก็กลับไปจนเหมือนเดิมนะครับแต่ในขณะที่เป็นคนที่เข้าใจระบบเรื่องการเงินเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่เขาสามารถเก็บเงินแล้วก็ใช้เงินทำงานสร้างระบบรองรับเขาก็กลับมีความมั่นคงกว่าดาราหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงแต่มีรายได้มากมายดังนั้นความมั่งคั่งจึงไม่ใช่ตัวเงินนะครับความมั่งคั่งไม่ใช่แค่คุณหาเงินได้เท่าไหร่แต่มันคือคุณมีระบบทำเงินให้คุณได้แค่ไหนอย่าแค่มีเงินจงสร้างโครงสร้างที่ทำให้เงินอยู่กับคุณตลอดไป เราสร้างความมั่งคั่งได้ โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์แต่เราเริ่มต้นจากความรู้ คนรวยที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเงินนะฮะแต่ว่าเริ่มจากความเข้าใจในบริบทในเกม ไม่มีใครจำเป็นจะต้องเริ่มจากศูนย์ถ้าคุณเริ่มจากความรู้ที่ถูกต้อง วันนี้คุณฟังมาหลาย EP มากแล้วคุณก็คงจะเข้าใจแล้วว่าความรู้ทางการเงินเท่ากับคีย์ที่ปลดล็อกของเรานะครับปลดล็อกเรื่องอนาคตทางการเงินของเรานะครับนักลงทุนที่เริ่มต้นจากหนี้แต่ถ้าเขามีความรู้เขาก็อาจจะพลิกเกมกลายมาเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยระดับ 10 ล้าน100 ล้านได้นะครับในขณะที่คนที่ได้รับมรดก 10 ล้านนะครับถ้าขาดความรู้ไม่แน่ภายใน 2 ปีเขาอาจจะติดลบได้นะครับดังนั้นเราไม่ต้องรอให้มีทุนก่อนนะแต่เราต้องเร่งสร้างทุนทางสมองให้ตัวเอง คือทุนภายในคือทุนของความรู้นั่นเอง ความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มจากข้อมูลที่ถูกต้องไม่ใช่ต้นทุนที่ติดตัวมาอย่างสูงนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดเงินแต่ขาดทักษะการรับมือกับเงินต่างหากหมายความว่าไม่มีใครจนเพราะรายได้น้อยนะครับแต่จนเพราะไม่มีระบบความคิดที่รองรับเงินที่ได้มา เราสามารถให้เงินล้านกับคนธรรมดาคนหนึ่งได้นะแต่ถ้าเขาไม่รู้วิธีเก็บวิธีใช้วิธีรักษาวิธีลงทุนนะครับคุณรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นเงินนั้นก็จะหายไป ทักษะเรื่องเงินจึงสำคัญมากสำคัญกว่าเงินที่เรามีในกระเป๋าด้วยนะครับเราลองดูว่านักกีฬาอาชีพหลายคนระดับแชมป์โลกที่เป็นข่าวได้รับเงินมากมายเลยนะครับแต่วันหนึ่งเขาก็หมดทุกๆบาทที่เขามีเขาเรียกว่าเจ๊งเพราะใช้หมดเพราะบริหารจัดการเงินไม่เป็นแต่ในขณะที่คนธรรมดาคนที่เขามีบทเรียนคนที่เขารู้วิธีบริหารจัดการเงินเขากลับมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีอิสรภาพระยะยาวดังนั้นเงินไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องวิ่งหากันมากมายนักนะฮะแต่มันคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะจัดการมันให้เป็นนะครับจงอย่าหาเงินเพิ่มจนกว่าคุณจะบริหารเงินที่มีอยู่ได้เก่งพอ ความสำเร็จที่แท้จริงเท่ากับมีเงินมีเวลาแล้วก็มีอิสรภาพ เพราะว่าเงินที่แท้จริงก็คือเงินที่ให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเองในแบบที่เราต้องการรวยไม่ใช่มีเงินเยอะ บางคนมีเงินเยอะนะครับแต่ไม่มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำไม่มีเวลาไปไหนเลย เพราะว่าเจอทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้านะเขาบอกว่าเท่ากับคนจนที่มีเงินมาก ผมชอบคำนี้มากเลย แต่ก็มันแค่มีทางเลือกที่จะช่วยให้เรามีมากขึ้น ถ้าเรามีเงินเงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่าไม่มีเงินเนี่ยคุณไม่มีทางเลือกที่มากพอ ดังนั้นถ้าเราอยากจะพักสัก 3 เดือนเดินทางรอบโลกเนี่ยเราก็ต้องรอคนโน้นคนนี้อนุมัติแสดงว่าเรายังไม่มีอิสระนะครับแต่ถ้าเรามีเงินทำงานแทนเราไม่ต้องขออนุมัติใครแล้วไปได้เลยนี่เท่ากับเราเลือกได้เองเรามีอิสระภาพมีเวลาแล้วก็มีเงินความสำเร็จจึงไม่ใช่แค่มีบ้านมีรถแต่คือมีอิสระที่จะเลือกชีวิตของตัวเองนะครับเขาบอกว่าอย่าแค่หาเงินจงสร้างชีวิตที่คุณรักโดยใช้เงินเป็นผู้ช่วยไม่ใช่เจ้านาย